สวัสดีค่ะ พบกับ Nittya my family นะคะ มาให้ดูบรรยากาศ เช้านี้ เช้านี้ที่ต้นยาง โอ้ย หยดเงินหยดทองเด้อ นี่พี่น้อง เนาะ อะไร อะไรคะ ตุ๊บตับ โอ้ ตาย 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 เจ็บขา เจ็บขา โอ้ย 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 หิวข้าว พอแล้วขนมเราพอแล้ว เดี๋ยวอ้วนลูก เดี๋ยวอ้วน เห็นไหม เอาตุ๊บตับ เอาตัวโตกว่าเขาแล้วเนี่ย หยดเงินหยดทอง โอ้ ปวดเหลือเกิน หยังเนี่ย หืม แม่ทำงานอยู่เด้เนี่ย โอ้ ตุ๊บตับ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย หยดเงินหยดทองของเรา ก้อนเงินก้อนคำของเรา โอ้ สามีนะคะ สามีเป็นคนกรีดยาง สู้ๆ